หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เย่เอ็กซเรย์เลย แม่หนูหิวแล้วแม่ไปเอาขนมให้หนูหน่อยแม่หนูหิวเหมือนกัน
มาแล้วขนมมาแล้วจ้า
ฮะถุงแค่นี้เขาจะไปกินอิ่มใช่ใช่ เอาไปเลยแม่
เอาใหญ่กว่านี้เหรอ ก็ได้ เดี๋ยวแม่ไปซื้อมาให้ใหม่ละกัน
ไม่มีไม่ต้อง
มา แล้วขนมถุงใหญ่ นี่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่พอเหรอ นี่ใหญ่แล้วนะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ หนูก็หิวหนูไม่ได้กินขนมมา10 วันแล้วเนี่ยข้างหลังซื้อถุงใหญ่ๆหน่อยแม่
ใหญ่แล้วนี่ยังไม่พออีกแพงก็แพงเดี๋ยวไปซื้อถุงใหญ่ๆก็ได้ใหญ่เท่าบ้านไปเลย โอ้ย ตังก็ไม่ค่อยจะมีเหลือแค่ค่าข้าวของแม่เนี่ย ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยแต่ลูกอยากกินขนม ห่อใหญ่ๆด้วยนะอ่ะ ซื้อให้ลูกก็ได้ ได้ไม่ต้องมาบ่นกันอีก มาแล้ว
ว้าว
ห่อใหญ่มากๆเลยอะคุณแม่เฮ้ยนี่มันขนมไดโนพาร์คกับขนม SB ข้าวเกรียบหลอดนี่นะน่ากินที่สุดเลยเด็กๆใครอยากกินมั่งไปเลยไปเลยลองแกะดูสิขนมห่อใหญ่แบบนี้เด็กๆชอบไหมแม่กิฟกำลังแกะขนมไดโนพาร์คก่อนนะครับ นี่เป็นรูปไดโนเสาร์เลยอะ แกะแล้วแกะแล้วปึ๊บ ข้างในอะจะเป็นขนมหรือว่าจะเป็นห่อ เด็กๆคิดว่าเป็นห่ออีกอันหนึ่งแน่ๆเลยต้องมีห่ออีกชั้นหนึ่ง
ใช่
เรามาดูกันนะว่าข้างในเป็นห่อ
ห่อหรือว่าขนมแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บว้าวข้างในเป็นห่อแบบนี้
ของใบต้องเป็นห่อแบบนั้นด้วยสิ
ของไบร์ทก็เป็นห่อแบบนี้แน่ๆเลย
ใช่
โหเหมือน
เป็นห่อเหมือน
หูมันเหมือนกันเลยอะ
กัน เฮ้ยทำไมห่อเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่มันเป็นยี่ห้อเดียวกันไงไม่กิฟ
แม่ใน
เหรอ
ใช่ยี่ห้อ SB
SB ด้วยอ่ะ ใช่
แล้วถ้าเกิดถ้าข้างในมันเป็นเหมือนกันล่ะ
อ้าวถ้าข้างในเป็นเหมือนกันเหรอเขาหลอกเราหรือเปล่าโหแต่ของไบร์ทแบบยาว
อุ้ยอันนี้ยาว เป็นหลอดไง
ของไบร์ทเป็นหลอด
แกะของบิงก่อนนะ
แกะดูสิ ต้องเป็นขนมรูปไดโนเสาร์แน่ๆเลยของบิงอ่ะ ปึ๊บปึ๊บมาแล้วมาแล้ว แล้วมาแล้ว
เออ
เฮ้ย เป็นไงเป็นไง ว้าวได้กินแล้วนี่ไงเป็นรูปไดโนเสาร์จริงๆด้วย
ไดโนเสาร์ตัวนี้สิ
ใช่ไดโนเสาร์ตัวน้อยอันนี้ต้องเป็นรูปอะไรเนี่ยแม่กิฟ
หลอด
โอ้ยเป็นข้าวเกรียบรูปหลอด
เอ๊ะรสชาติเหมือนกันไหมบิงลองชิมของพี่ไบร์ทไหม
รสชาติเหมือนกัน
เป็นไงแม่กิฟ
เหมือนคุณไดโนเสาร์เลยอะ
ใช่คือรสชาติคล้ายๆกันนะไดโนเสาร์กับข้าวเกรียบรูปหลอดเนี่ยแต่ว่า
แค่ คนละรูป
คนละรูปทรงแต่เวลากัดก็จะแตกต่างกันนิดนึงเพราะว่ามันคนละรูปทรงข้างในนี่มีหลายห่อไหมแม่กิฟ
ว่าเปิดมามันจะ
มีห้า
นี่5ห่อเหรอโหก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่พ่อกินได้หรอวัน
นี่ไงเขาเขียนไว้ห้าซอง
อ๋อข้างในมี5ซอง
ใช่ส่วนไดโนเสาร์
เก็บไว้กินได้เลย
มีหกซองไดโนเสาร์อะไดโนเสาร์ซองเล็กกว่าไง
ใช่
พ่อยังไม่กี่บาท
อะไรนะลูก
กี่บาท
อันนี้น่ะเหรอห่อละ150 บาท
110 บาท
นี่ห่อใหญ่อย่างเงี้ย 150 บาทไม่เก็บถือให้หน่อยนี่150
จังเลย
บาทนี่2ห่อแบบนี้เลยราคา300 บาทอร่อยไหมเด็กๆรู้ไหมว่าในห่อหนึ่งเนี่ยมีเยอะด้วยนะ
ใช่
เยอะไหม
เยอะมาก
เดี๋ยวพ่อแบงค์ลองเทออกมาให้ดูโอ้โหเยอะนะเยอะบายบายเท ปึ๊บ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 เก่งมากเก่งมากหูหู หู
เทลงมาให้หมดเลย
หูยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ โอ้โห ข้าวเกรียบแท่งรูปหลอดมันเยอะมากๆหูกลายเป็นว่าเราปาร์ตี้ขนมกันได้เลยอ่ะแค่2ห่อ
กินเยอะไม่ดีนะขนมแบบนี้
ใช่กินแต่พอเหมาะเพราะว่าขนมแบบนี้มีอะไรไหมกิ๊บมี
มีแบบ
มีผง
โซเดียมเยอะ
เหมือนผงโซเดียมเยอะ
ใช่ นี่อันนี้สำคัญบริโภคแต่น้อยแล้วก็ต้องออกกำลังกายเยอะๆแต่คราวหลังเด็กๆฟังพ่อแบงค์นะ ถ้าหากว่าแม่กิฟซื้อขนมห่อเล็กเราก็ต้องกินก่อนถ้าเราอิ่มถ้าเราไม่อิ่มเราก็ขอเพิ่มได้โอเคไหม โอเคไหมเบ้งเวลากินอะไรอ่ะเรากินถ้าไม่อิ่มแล้วเราค่อยตักเพิ่มนะถ้าเราตักซื้อมันเยอะๆแบบนี้เห็นไหมเราอาจจะกินไม่หมดก็ได้ เห็นไหมนี่เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลาเรากินอ่ะเราก็ต้องกินแต่น้อยถ้าไม่หมดเราก็ตักเพิ่ม
แต่พ่อซื้อให้มาถ่ายคลิป
อ๋อ <laughs> โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะบ๊ายบาย